สวัสดีครับ ผมมณฑลไลสังจาก Channel GolfSkyNet วันนี้ผมจะมาสอนการใช้ SolidWorks ในการสร้างโมเดล สาม ดี แบบง่ายๆนะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นแบบงานที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือจะประกอบไปด้วยสี่เหลี่ยม สล็อต แล้วก็วงกลมนะครับ โอเค จากแบบงานนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนโดยให้มีขนาดความกว้าง ห้าสิบ ความยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยเราจะไว้ที่จุด Origin ทางด้านนี้นะครับ กึ่งกลางของแกน Y นะครับ ก็หลังจากที่เปิด SolidWorks เข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้คลิกไปที่ Part คลิกไปที่ โอเค จากนั้นนะครับ ให้เลือกไปที่ Top Plane คลิกไปที่ Sketch ทำการสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ กำหนดให้สี่เหลี่ยมมีลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นให้กดโอเคนะครับ แล้วก็คลิกไปที่เส้นตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่จุด Origin นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เลือกเป็น Mid Point นะครับ จะเห็นว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยทำการขยับมาอยู่ที่จุด Origin เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นกำหนดความยาวนะครับ ความยาวตรงนี้เนี่ยให้มีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ความกว้างนะครับ ให้มีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบ จากแบบงานนะครับ เขาต้องการให้แบบงานเนี่ยมีความหนานะครับ อยู่ที่ สิบ มิลนะครับก็ให้ใช้คำสั่ง Feature แล้วก็ Extrude นะครับ เลือกเป็น Mid Plane นะครับ ใน Direction ที่หนึ่ง กำหนดความหนา สิบ มิล โอเค เราก็จะได้สี่เหลี่ยมลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะต้องมีการสร้าง Radius นะครับ คือรัศมีนะครับ ก็คือเป็นการสร้างสล็อตนะครับ สล็อตก็จะมีความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะครับ แล้วก็ระยะระหว่าง center ของสล็อตเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลนะครับ วิธีการสร้างเนี่ยนะครับ ก็ให้ใช้คำสั่ง fillet นะครับ ก็คลิกไปที่ fillet จากนั้นเนี่ยให้เราเลือกเป็น face fillet นะครับ ก็คือ อ่าไม่ใช่ครับ จากนั้นเนี่ย ให้ทำการเลือกเป็น full round fillet นะครับ ก็คือเราจะใช้ สาม ด้าน ในการ fillet นะครับ ก็คือด้านแรกเนี่ยให้คลิกไปที่ทางด้านนี้นะครับ ด้านที่สองนะครับ คลิกไปที่ด้านนี้ ด้านที่สามนะครับ คลิกไปที่ด้านนี้ นะครับ จะเห็นว่าโปรแกรมเนี่ยจะทำการคำนวณ R fillet ให้อัตโนมัตินะครับ จากนั้นกดโอเค เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละ เห็นไหมครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการสร้างสล็อตนะครับ สล็อตที่จะสร้างเนี่ย ก็คือ จะต้องมีระยะห่างระหว่าง center เนี่ย ก็คือ ยี่สิบห้า มิล นะครับ ก็ อันดับแรกเลยนะครับ ให้คลิกไปที่ Top Plane นะครับ จากนั้นคลิกไปที่ Sketch นะครับ เปลี่ยนมุมมอง ต่อมานะครับ ให้ทำการใช้คำสั่ง Circle นะครับ ลาก ให้ไปสัมผัสกับเส้นขอบด้านนี้นะครับ จากนั้นให้ระยะนะครับ จากตรงนี้นะครับ จนถึงตรงนี้ นะครับ ให้มีระยะอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร เราก็จะได้แบบนี้แล้ว นะครับ ต่อมานะครับ ก็ให้คลิกไปที่ เส้น curve ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก Convert Entity นะครับ จากนั้นนะครับ ก็คลิกไปที่เส้นนี้ แล้วก็เส้นขอบด้านล่างนะครับ Convert Entity เหมือนกันนะครับ จากนั้นให้เลือกคำสั่ง Trim นะครับ เลือก Power Trim ตัด ส่วนที่ไม่ใช้ออกไป นะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละ เห็นไหมครับ ต่อมานะครับ เรากำหนด ให้ ต่อมานะครับ เราทำการกำหนดให้ส่วนโค้งของ วงกลมทางด้านขวาเนี่ยมีค่าเท่ากับทางด้านซ้ายนะครับ อันดับแรกเลยให้ ออกจากคำสั่งทิมก่อน จากนั้นให้เลือกมาที่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลือกไปที่ขอบอันนี้ เลือกคำสั่งนี้นะครับ กดโอเค เราก็จะได้อย่างนี้ละ นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้ทำการ extrude นะครับ extrude นะครับ ให้เลือกเป็น mid plane ก็คือจะ extrude ขึ้นบนและลงล่าง ในแบบเนี่ยต้องการให้มีความสูง นะครับ แบบไม่ได้กำหนดมานะครับ เพราะนั้น ในเมื่อตัวนี้สูง สิบ มิลนะครับ ผมจะให้ตัวนี้ มีความสูงอยู่ที่ ยี่สิบ มิล นะครับ เพราะนั้นเรากำหนดตัวนี้ไปที่ ยี่สิบ มิล นะครับ ก็จะได้แบบนี้ นะครับ ผมกำหนดเป็น สามสิบ มิลแล้วกัน นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็กดโอเคออกมา ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละ เห็นไหมครับ ต่อมานะครับ ก็ ดูในแบบงาน แบบงานเนี่ย จะมีการสร้างวงกลมขึ้นมานะครับ จะมีการสร้างวงกลมขึ้นมา วงกลมเนี่ยต้องการ diameter ห้าสิบ มิล กับ ยี่สิบห้า มิล นะครับ แล้วก็มีความสูงนะครับ ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับ โอเค เราก็ทำการสเก็ตทางด้านนี้นะครับ ก็ให้เลือก plane นะครับ ที่เป็น front plane นะครับ front plane ก็จะอยู่ที่กึ่งกลางพอดี นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ คลิกไปที่ คำสั่งสเก็ตนะครับ เปลี่ยนมุมมอง นะครับ ทำการวาดวงกลมขึ้นมานะครับ วงกลมอันนี้ก็คือต้องมีขนาด ห้าสิบ มิลนะครับ ก็กำหนดขนาด ห้าสิบ มิล หลังจากนั้นนะครับ ลากวงกลมออกมานิดหนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับ ก็ให้สร้าง เส้นตรงขึ้นไป นะครับ เส้นตรงตรงนี้เนี่ย ก็คือจะเป็นเส้นขอบตรงนี้นะครับ เส้นขอบตรงนี้ นะครับ เส้นขอบตรงนี้ นะครับ ให้เลือกเป็นตัว construction นะครับ ลากขึ้นไป แค่นี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้ทำการกำหนดความสัมพันธ์นะครับ คลิกไปที่เส้นนะครับ จากนั้นให้เลือกเป็น tangent นะครับ จะเห็นว่าวงกลมเนี่ยจะมาสัมผัสกันละนะครับ กำหนดความสูงให้มันนะครับ ความสูงตรงนี้ถึงตรงนี้มีระยะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า เราก็จะได้แบบนี้ นะครับ จากนั้นวงกลมข้างในนะครับ เขาต้องการวงกลมให้มีขนาด ยี่สิบห้า มิล โอเค เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ เขาต้องการให้วงกลมนี้มีความหนาที่ สามสิบ มิล นะครับ เราก็ใช้คำสั่ง extrude ครับ เลือกเป็น mid plane นะครับ แล้วก็ ความหนา สามสิบ มิล กดโอเค ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการ สร้างแกนกลางตรงนี้นะครับ แกนกลางตรงนี้ มีความสูงขึ้นมา แปด มิลนะครับ แล้วก็มีเรเดียส สิบแปด ก็ให้เลือกไปที่ Front Plane เหมือนเดิมนะครับ คลิกไปที่ Sketch นะครับ จากนั้นเปลี่ยนมุมมองนะครับ เราก็ทำการ Sketch นะครับ ใช้คำสั่ง Line นะครับ ลากมาสัมผัสลักษณะแบบนี้ ตรงนี้เนี่ยให้ลากเกินเข้ามานะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลากขึ้นไป แล้วก็ลากมานะครับ แล้วก็ลากไปสัมผัสกับวงกลมนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ก็ให้กำหนดระยะขอบ ให้มีระยะอยู่ที่ แปด มิลนะครับ ตัวนี้ก็ให้มีระยะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ให้คลิกไปที่ขอบของวงกลม แล้วก็ไปที่เส้น จากนั้นเลือกเป็น tangent นะครับ โอเค จะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นสีดำละ ก็หมายถึงว่าเรากำหนดขนาดสมบูรณ์แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาจะมี R fillet อยู่ที่ อาร์ สิบแปด นะครับ ก็คลิกไปที่คำสั่ง fillet นะครับกำหนด R fillet สิบแปด จากนั้นคลิกไปที่จุด corner ตรงนี้นะครับ กดโอเค เราก็จะได้ อาร์ สิบแปด ละนะครับ ตรงนี้ กดโอเคออกมานะครับ ตรงนี้คือ อาร์ สิบแปด นะครับ จากนั้นนะครับ เขากำหนดว่า lip ตรงนี้นะครับ ก็คือต้องมีความหนา สิบ มิลลิเมตร คำสั่งที่ใช้ก็คือ feature แล้วก็ extrude นะครับ อ่า ตรงนี้เราไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ เรามาดูวิธีแก้ ตรงนี้เนี่ยมันยังขาดไปหนึ่งเส้น ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการคลิกไปที่เส้นตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ convert เลือกที่ sketch ก่อน แล้วเลือกไปที่ convert นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง trim นะครับ trim เส้นนี้ออกไป นี่จะได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ต่อมาก็ให้ใช้คำสั่ง extrude ครับ เปลี่ยนมุมมองนะครับ extrude เขาต้องการหนา สิบ มิลนะครับ เพราะนั้นให้เลือกไปที่ mid plane นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นกดโอเค เราก็จะได้ละ เห็นไหมครับ ต่อมานะครับ ร่องสล็อตตัวนี้นะครับ ร่องสล็อตตัวนี้นะครับ เขาต้องการให้มีขนาดความกว้างของร่องสล็อต ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ center ถึง center ยี่สิบห้า นะครับ ก็ให้คลิกไปที่ผิวตัวนี้นะครับ แล้วคลิกไปที่สเก็ตเปลี่ยนมุมมองนะครับ จากนั้นนะครับให้ใช้คำสั่งสล็อตครับ คำสั่งสล็อตให้เลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ สล็อตตัวแรกนะครับกำหนด center นะครับ อยู่ลักษณะแบบนี้ แล้วก็กำหนด center นะครับ ให้อยู่ตรงกับ center ตัวนี้ ตัว curve เนี้ยนะครับ โอเค นะครับ แล้วก็กำหนดความกว้างให้มันนะครับ ความกว้างเขาต้องการสล็อตความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบ มิล นี่แบบนี้ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่า ยังเป็นเส้นสีน้ำเงินอยู่นะครับ วิธีทำก็คือให้คลิกไปที่จุดตัวนี้นะครับ หรือคลิกไปที่ขอบของส่วนโค้งตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ส่วนโค้งตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เลือกเป็น concentric นะครับ โอเค เห็นไหมครับ ความหมายของ concentric ก็คือให้จุดศูนย์กลางเนี่ย อยู่จุดศูนย์กลางเดียวกันกับส่วนโค้งตัวนี้นะครับ เราลองวัดดูนะครับว่าตรงนี้เป็นเท่าไหร่ก็คือ ยี่สิบห้า เห็นไหมครับ โอเค จากนั้นนะครับ ก็ให้ใช้คำสั่ง feature นะครับ แล้วก็ extrude จากนั้น direction ให้เลือกเป็น through all นะครับ กดโอเค ก็จะเห็นว่า ตัวนี้จะมีการตัดลงไปข้างล่างแล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ โอเคครับ จบไปแล้วนะครับ กับการใช้ SolidWorks ในการสร้าง สามดี โมเดลแบบง่ายๆ ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ติดตามความรู้ในการใช้ SolidWorks ในการสร้าง สามดี โมเดล ของ Channel GolfSkyNet นะครับ ขอบคุณครับ